Salmon Podcast มันสดอร่อย Listening Fresh.
The Good Human อยากรู้ว่าแบบมี plan คลิปต่อไปเป็นไงบ้าง
กูชอบการไม่เกริ่นอะไรเลย คลิปต่อไปก็จะเป็น The Good Human อี พี สอง เหมือนกันครับ
อ่า
ก็วิธีมันคือเหมือนเดิมแหละ เป็น mockumentary interview
เออ
ก็คือเป็น scripted interview เอาคนมาสัมภาษณ์แล้วเราก็มีบทให้เขาเนาะ
อืม
อ่า แล้วก็ เอ้ย บอกที่นี่ที่แรกเลยดีกว่า
เออ
อี พี สอง จะเกี่ยวกับเรื่องบ้านดินและวัตถุนิยมครับ
<laughs> นิสัยไม่ดีเหี้ยๆ
ไม่ดีอะไร Good Human
<laughs>
มันเป็นคนดีทุกคนที่มาออกรายการผมอะผมเลือกคนที่ดีและทัศนคติด้านบวกมาอยู่แล้ว
เป็นเป็นคนที่พร้อมจะส่งต่อ positive thinking สู่สังคม
ดีๆ มี growth mindset
อ่า
อ่า แล้วก็ทำให้ทุกวันมันเหมือนได้เริ่มวันด้วยอะไรพลังดีๆ อยู่แล้ว
<laughs>
คุณน่ะหัวเราะอ่ะ คุณหัวเราะความหวังดีความเจตนาดีของผมอะแล้วคนก็มา branding ผมว่าเป็นคนชั่วคนเลว
อันเนี้ยคือสิ่งที่เราคุยกันใน Another Year Old อะว่าอยากทำอะไรแบบมันๆแบบของตัวเอง
ใช่ เออ ใช่ flashback เลย
อ่า
ทำอะไรมันๆที่ไม่ต้องมีลูกค้าไม่ต้องอะไร แล้วก็ออกเงินเองก็ได้
อ่า
ไม่เป็นไรแล้วอะรู้สึกว่าเป็น hobby ละ
อ่า
อืม
คิดไหมว่าแบบแม่งจะแบบคนแชร์กันขนาดเนี้ย
พูดเหมือนเอาหล่อแต่ไม่คิดจริงๆนะ คือตอนนั้นน่ะ
อืม
คือถ้าใครทำโปรเจกต์ส่วนตัวอะไรสักอย่างที่แบบแม่งกูอยากทำก็ทำมันแค่นั้นเลยนะ
อืมอืม
อยากทำก็ทำเขียนบทด้วยความไม่ยั้งตัวเอง
อืม
ติดต่อนักแสดงเองในกองก็อย่างกับกองนักศึกษามี สามสี่ คนอย่างเงี้ย
อ่า
มันไม่ไม่สนด้วยซ้ำว่าว่า feedback อะไรยังไงจะเป็นยังไง เพราะรู้สึกว่าถ้าสนน่ะมันจะคิดมากไป
อ่า
แล้วมันจะกลับสู่กระบวนการงานปกติของเรา
อืม
ที่ทำโฆษณามีลูกค้านู่นนั่นนี่ audience จะคิดยังไงเปิดคลิปยังไงดี
อืม
อันเนี้ยเอาที่เราชอบเป็นหลักเลย
อืม
รู้สึกว่าถ้าตัวเองเป็นคนดู
อืม
จะชอบแบบไหนแค่นั้นเลย
อืม
เราเป็นคนดูสมมติธนชาติมาเปิดดูคลิปเนี้ยกูชอบยังไงกูทำอย่างนั้น
อ่า
ไม่สนคนอื่นเลยคนอื่นอาจจะอาจจะไม่ชอบอาจจะด่าเราอาจจะนี่เอ้ยไม่เป็นไรว่ะอันนี้เป็น hobby เรา
ตามใจตัวเองแม่งเลย
ตามใจตัวเองสุดๆเต็มร้อย
อืม
ไม่มียั้ง
อืม แล้วตอนนั้น ไอตัวแรกคุณแวนธิติพงษ์เนี่ย ตอนนั้นคือ คือไปอ่านอ่านบทสัมภาษณ์มาเนาะ แล้วก็เหมือนว่าได้ได้ได้ตัวนัดมาเป็นคุณแวน
อืม
ตั้งแต่แรกเลย ใช่ป่ะ
ใช่ ใช่นัดอะต้องเกริ่นว่านัดเคยมาเล่นโฆษณาให้ Salmon House ตั้งนานแล้ว
อืม
สี่ห้า ปีแล้วแล้วก็เคยชวนนัดมาเล่น เอ็ม วี เคยไปถ่ายงานที่ไต้หวันด้วยกันเรียกว่าก็คุ้นเคยกัน
อืม อ่า
แล้วเราก็ สัมผัสได้ว่า ไอ้นัทมันเป็นคนเหี้ย <laughs> มันเป็นคนเลว มันเป็นคนเลวเหมือนกัน มันชอบกวนตีนหน้าตาย มันชอบหน้านิ่งๆ แล้วพูดอะไรแบบเลวๆของมันอะ
อ่า
เฮ้ย เคมีเข้ากันได้ แต่ว่าคนอะด้วยด้วยลุคมันด้วยอะไร ชอบถูกเป็นบทผู้ชายอบอุ่น
อืมอืมอืม
หรือว่าแบบ ผู้สูญเสียอะไรเงี้ยอ่ะมีฉีกหน่อยตอนนัดมาเล่นโฟคิงล่าสุด
อ่า
แต่ว่าถ้าดูดูไทม์ไลน์ชีวิตการแสดงรวมๆอ่ะนัทจะเป็นผู้ชายอบอุ่นอ่ะ
อ่าละมุนละมุน
ผู้ชายละมุนละมุนแต่แต่จริงมันเป็นคนเหี้ย <laughs> มันมันเป็นคนแบบ เออ มันเป็นคน dark
อ่า
แล้วก็เราก็คุยกับนัทเรื่องนี้ว่า อยากเอามาเล่น skit
อ่า
ตั้งนานแล้วของแซลมอน แต่ว่า เอ้ยไทม์ไลน์มันยังไม่ลงสักทีนัดไปเล่นหนังใหญ่บ้าง นู่นนั่นนี่คิดบทไม่ได้บ้าง
อ่า
จนมาถึงอันเนี้ย เอ้ย อยากใช้แล้วว่ะขึ้นปีใหม่แล้วอยากทำโปรเจกต์ส่วนตัวมาเล่นให้หน่อย
อืม
เออ แล้วก็บทอ่ะ มันจะประมาณนี้ reference มันจะประมาณ Between Two Ferns ความ
อ่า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 
หน้าเดดเดดหรือว่าหลุยซีเคอย่างเงี้ย ก็ส่งให้นัด เฮ้ย นัดบอก เฮ้ย ชอบ ชอบดูเหมือนกัน
อ่า
รู้สึกว่าอันเนี้ยตลกเหมือนกัน แต่ว่าทำไมเมืองไทยไม่ค่อยมีไม่รู้ สายหน้าตาย สายแบบ
คืออย่าง Between Two Ferns มันจะแบบ ใครไม่เก็ตแม่งก็คงแบบคือมึงทำอะไรกันอยู่วันเนี้ยเออ
เออ ใช่ มัน แล้วมันจะไม่รู้เลยนะ ว่ามันตลกตรงไหนอะ
ใช่ แล้วกูรู้สึกว่า คือมันไม่ได้แบบมันไม่ได้เอาเสียงหัวเราะมาบิ้วเหมือนแบบเหมือน comedy ยุคนึงอ่ะเนาะที่มันแบบหน้าตายแต่ว่ามึงเอาเสียงหัวเราะมาบิ้วว่าตรงเนี้ยตลก
อืม ใช่ใช่ ใช่ อันนี้คือ dead แบบนิ่งแล้วอึดอัด
อ่าอ่า
อึดอัดแล้วไม่เหมาะสมจนมันตลกอ่ะ
อ่าอ่า
จนมันตลกซึ่งเคยเป็นเนิร์ดมานะ มันมีฝรั่ง เอ่อ มุกตลกสายเนี้ยของฝรั่ง จำชื่อไม่ชัวร์แต่มันประมาณว่า non sequento อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ต้อง non sequence อะไรสักอย่างนี่แหละ แต่มันมีความหมายว่าไม่ต่อเนื่องอ่ะ เป็นเป็นตลกแบบ
อ่า
ขัดตลกแบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะ หนึ่งสองสาม
อ่า
แท้แทนที่จะเป็นสี่อยู่ดีเป็น Z อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเป็น
อ่า
F อะไรอย่างเงี้ย คือความไม่สัมพันธ์กัน
อ่าถ้าเป็นไทยก็คือเหมือนแบบแม่งเหมือนตลกขัดป่ะขัดมุกเนี่ย
มากกว่านั้นอีกตลกขัดมุก เออ มัน มันมีกลิ่นอย่างนั้น ตลกผิดกาลเทศะ
อ่า
ขัดมุก แต่อันเนี้ยมันเป็นตลกแบบ แบบไม่เหมาะสมอ่ะ
อ่า
ทำไมถึงทำเรื่องไม่เหมาะสมอย่างนี้ได้ เช่น ตอนนั้นไปถามโอบามา
อ่า
สัมภาษณ์จริงจังเลยนะ แล้วก็ถามว่า คุณรู้สึกยังไงบ้างที่เป็น ประธานาธิบดีผิวดำคนแรกและคนสุดท้ายของอเมริกา
โคตรเหี้ย
เลวมาก และโอบามาก็นิ่งแบบอึดอัดอะ แต่โอเคเตรียมกันมาก่อนนะ แต่ว่าอึดอัด หรือถามแบรดพิตต์ว่า มึงรู้ไหมเนี่ยว่าคุณอะเป็นนักแสดงที่ไม่ได้เก่งเลยนะ มีแต่หน้าตาดี
โคตรเหี้ย
และแบรดพิตต์ก็อึดอัดแบบ โอ้โอเค โดน offend ละ คือมันเลวอ่ะ เออ มันคือความเลวแบบไม่เหมาะสมอ่ะ แต่
อ่า
มันตลกอ่ะ แล้วมันเป็น get ป่ะ มันเตรียมมา มันเป็น consent กัน แล้วมันตลกอ่ะ
อ่าอันนี้คือวิธีการทำงานเขาคือเป็นไงวะคือเขาแบบเขาเขาแค่เตรียมกันว่าเราจะมาทำสิ่งนี้กันแต่ว่าไม่รู้คำถามเงี้ยป่ะ
อืม กระทั่งรู้คำถามด้วย
อ๋อเหรอ
ใช่ เพราะว่า Between Two Ferns อะมันทำใน YouTube แล้วดังมากจนมาเข้า Netflix
เออกลัวกลัวดูบางตอนของของที่เป็นซีรีส์แล้วก็มาดูมูวี่มัน
เป็นแบบ อืม เออ ใช่ แต่พอมาดู movie อ่ะมันจะมีดูหนังจนจบแล้วมันจะมีเบื้องหลัง
อืมอืม
เหมือนเนี่ยมันก็เขาก็หลุดขำเขาก็อะไรอย่างเงี้ยเรียกว่ากว่าจะได้ take อ่ะไอคนมาถ่ายเองก็หลุดไอพิธีกรคุณแซคเนี่ยก็หลุด
เออเออ
คือถึงรู้ว่า อ๋อ มึงรู้คำถามและรู้คำตอบกันแล้ว
อ่า
แค่ว่ามึงมึงจะกั้นยังไงแค่นั้นเองเออมันจะปั้นหน้ายังไง
มึงจะปั้นหน้ายังไง
<laughs> ซึ่งตลกนะ ซึ่งตลก
เออซึ่งมึงก็เลยเอาแบบอารมณ์ประมาณนี้เนาะมาใส่ในเรียกว่างานส่วนตัว
ใช่ ใช่ คือนี่แหละ ความไม่ไม่ได้บอกว่ามันจะตลกอะ
อืม
แต่มันเป็นอย่างเงี้ย
ทำไมถึงชอบงานแนวแนวนี้วะ
ดื้อๆรู้สึกว่ามันไม่มันไม่ได้พยายาม
อ่า
มันไม่ได้พยายามตลกแล้วมันก็ไม่ได้จะมาแบบ เฮ้วันนี้ฉันจะตลกนะแต่มันเลือกที่จะเสียดสีหรือเลือกที่จะ
อ่า
พูดถึงประเด็นบางอย่างด้วยการพูดแบบ ตรงข้ามแบบด้วยการพูดแบบ
อืมอืม
แบบคนเลวอะ
อืม
รู้สึกว่ามันเป็นเมจิกดี
อืม
ฝรั่งมันเคยบอกว่า artist tell the lies to show the truth อะ
อ่าอ่า
ศิลปินโกหกเพื่อแสดงถึงความจริง
อ่า
เออเรารู้สึกว่ามันเป็นประมาณนั้น
อ่าซึ่งเหมือนแบบอย่างในคลิปอย่างแวนธิติพงษ์เนี่ยมันก็จะเห็นว่าแบบ คนไม่มาพูดแบบนี้กัน
ใช่คน
แต่ว่าแต่ว่ามัน tell the truth บางอย่าง
ใช่ คนเราจริงๆไม่พูดอย่างนี้ แล้วตัวละครตัวนี้ก็ไม่มีจริง
อ่า อ่า
แต่มันมาพูดอย่างนี้แล้วมันเอ้ยมัน reflect สังคมบางอย่าง
อืม
ซึ่งไอความที่เดาสีหน้ามันไม่ถูก มันจะตลกหรือเปล่าวะหรือมันเอาจริงวะความเดาไม่ได้นี่แหละมัน
อืม
ก็เลยมีคนส่วนหนึ่งเชื่อจริงๆนะว่าแวน ธิติพงษ์มีจริง
เออคนเหวอเยอะนะ
ใช่ คนแบบเฮ้ยเออเศรษฐีคนนี้เขาพูดตรงดีว่ะ
<laughs>
คนนี้คือเอ้ยนายไม่เห็นนัดที่อยู่บนรถไฟฟ้าหรือว่านัดที่เป็นบิลบอร์ดโฟคิงเหรอนี่คือนักแสดง
จำ จำไม่ได้
จำไม่ได้เออมันมันเปลี่ยนไปจริงๆ
อ่า
กระทั่งไลน์ที่บ้านที่ครอบครัวยังส่ง forward มาถึงเราเลยว่าแบบ
ไอเชี่ยเจ๋งว่ะ
แล้วเขียนพาดหัวว่าดูเศรษฐีคนนี้สิ
เจ็ดแค่
พูดความจริงให้สังคมได้รู้เปิดเปลือยสังคมอะไรสักอย่าง
เจ็ดแค่เจ๋งว่ะ
ก็เออเนี่ยเห็นไหมมันมันรู้สึกว่ามันมีแมจิก
อืม
ของการที่ไม่รู้ว่าทีเล่นทีจริง
อืม
เมคขึ้นหรือของแท้วะ
อืมอืม
เอออันนี้แหละที่ที่ชอบ
เห็นมีแบบถึงขั้นคนแบบ มาถอด บทสูตรสำเร็จของคลิปแวนธิติพงษ์
เออใช่
ด้วยนะ
สูตรสำเร็จว่า คุณเบนซ์คิดด้วยอะไรนะ real marketing อะไรสักอย่างหรือ
เออเออ
ตึ๊ดตึ๊ดนะ ไม่ได้คิดเลย ไม่ได้คิดเลย ทำเพราะมันสนุกดี
สนุกดีอยากดู
เขียนบทสองชั่วโมงจบแค่นั้นเอง แล้วก็ส่งแล้วก็ซัดกันเลย
เชียร์
เออไม่ไม่ไม่ได้คิดขนาดนั้นครับ คนน่ะ เหมือนเดิมแหละเราเข้าใจว่าเขาก็อยากมาแงะดูว่าอะไรมันคือนี่เนาะ
อืม
แต่เรารู้สึกว่า คนทำอะไรหลายๆอย่างเนี้ยมันดีได้เพราะมันไม่ได้คิดนะ
อืม
มันแค่เป็นเซนส์แล้วก็ทำเอาสนุกเหมือนตอนเนลสันน่ะ
อืม
ทำเมื่อเจ็ดปีแล้วทำแล้วก็แชร์แชร์แชร์ไปก็จะมีเอเจนซี่มาแบบคุณเบนซ์อยาก เอาอันเนี้ยไปทำเป็น case study ให้คนในเอเจนซี่ดูขอดูเรื่องการ planning เรื่องการ
โอ้โฮ <laughs>
strategy การปล่อยหรือว่าการเขียนบทอะไรอย่างนี้หน่อยว่าวกเข้าอะไรอย่างเงี้ยโหผมไม่ได้คิดเลยครับไม่ได้คิดเลย
อืม
ไม่ได้พูดเอาหล่อด้วยไม่ได้คิดจริงๆ
อืม
ทำแล้วมันสนุกดีก็ทำ
อืม
แค่นั้นเอง
อืม พูด พอ เออ พอพูดถึงลุงเนลสันน่ะ มันมีกลิ่นเดียวๆกันป่ะ กับลุงเนลสันกับตัวแวนธิติพงษ์ด้วย
ใช่จริงๆมันคือ format เดียวกันเลยมันคือ mockumentary
อืม
ที่หน้าเด็ดๆอย่างนี้แล้วก็พูดอะไร
อ่า
เลวๆบางอย่าง
อืม
ซึ่งน่า ซึ่งน่าสนใจตรงที่ว่า นึกว่าทำเมื่อเจ็ดปีที่แล้วมันจะมีคนอุ๊ยเปิดตลาดแล้วมันจะมีมาสายนี้มากขึ้น
อ่า
ปรากฏว่าก็ยังไม่ไม่ค่อยค่อยมีไม่ค่อยมีคนทำเท่าไหร่ว่ะในเมืองไทย
เออ มันมีกลิ่นแบบนี้น้อยป่ะ ในเมืองไทยอะ
นั่นน่ะสิ
คือกูอ่ะ เห็น เห็นคน คนแชร์ไป แล้วก็บอกเหมือนกันว่าแบบ เอ้ย จริงๆแล้วอ่ะ ไอ้คลิปสไตล์แบบเนี้ย เมืองนอกมันเยอะมากนะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่เป็นเรื่องปกติเลยไปดู Key and Peele College Humor พวก
อืม
Saturday Night Live อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ธรรมดาเลยเป็น มันเป็นสายเขาอะฝรั่งชอบตลกแบบเนี้ย
ถ้ามีคนชอบประมาณเนี้ย มีแนะนำสัก สองสาม เจ้าไหม ที่ควรจะไปดู
โห Between Two Ferns ก่อน
อย่างแรกเลยแซก
อย่างแรก
กิเลฟเฟคิสเชียสักอย่างนึง
เออแกเฟียนาคิสอะไรยักอย่างชื่อยากๆอันนี้อันแรกดูให้ครบโอ้โหสุดยอดสอง คุณหลุยซีเคเคยทำ mock สัมภาษณ์แนวแนวนี้
อ๋อเหรอ คือกูเคยดูแต่
ครั้งหนึ่ง
stand-up เขา
โหทำอันนี้โหดมาก ไม่ไม่กล้าพูดเลยแต่
อืม
search หลุยซีเคแล้วก็แคทอลิก โอ้โห
<laughs>
พูดเรื่อง ศาสนาจักรแบบ โหดสัสๆแบบ
เละ
แล้วจบแบบโอ้โห ให้เป็นให้เป็นอันดับต้นๆอันดับหนึ่งเลยก็ได้ของของสายหน้าตาย
อ่ะ
mockumentary มันโหดจริงๆโหดโหดตรงที่ว่า มันปล่อยออกมาอย่างนี้แล้วไม่โดนฟ้องแล้วไม่โดนแบนหรืออะไรได้ไงวะคือฝรั่งมันเขาแฟร์มากเนาะหรือเขาคุ้นเคยกับ
อืม
comedy สายนี้มากว่าแยกแยะได้ว่ามันคือโจ๊กอะ
อืม
แต่คิดภาพว่าถ้าสำหรับเรามาทำอย่างนี้กับสำนักพุทธหรือพุทธศาสนาโอ้โห
โอ้โห ไม่ใช่แค่โดนฟ้อง กูว่าโดนดราม่าอีก
โดนดราม่าหรือกระทั่งแบบมาสืบหาบ้านแล้วแบบมาเรียกว่าถึงตุถึงเนื้อถึงตัวแน่นอนอ่ะ
อืมอืม
มันไปสุดจริงๆดูเลยครับหลุยส์ซีเคแคทอลิก
อืม แคทอลิก พอพูดประเด็นเนี้ย ก็เลยนึกถึงแบบ stand-up บ้านเราอะ แล้วรู้สึกว่า มันมีความคือไม่รู้ว่ะกูรู้สึกว่าคนที่เสพ stand-up มาประมาณนึงอ่ะจะรู้สึกว่าบนเวทีมันเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ประมาณนึง
อืมอืม
คือพูดคือจะพูดอะไรมันเป็น performance
อืม
แล้วเราไม่ควรจะมาโกรธกันในเรื่องนี้อ่ะ
เออใช่
เออ
ใช่
อย่างอย่างเนี่ยเร็วๆเนี้ยมันมีคนหยิบเอาเอ่อ stand-up ของน้าเน็กมั้งที่พูดเรื่องที่พูดเรื่องเอ่อศิลปินเกาหลีเหมือนไปเหยียดเหยียดเขาอะแต่นั่นประมาณสิบกว่าปีที่แล้วอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม อืมอืมอืม
เออแล้วก็ไปฟังดูเว้ยแล้วก็รู้สึกว่าเออมันก็เหยียดจริงแหละแต่บนนั้นมันคือเวที stand-up ว่ะ
อืม
เออจุดหนึ่งมันก็คือแบบมันคือ performance อะ
เออไอ้ตรงนี้แม่งพูดยากมากเลยนะอย่างแรกคือมันเมื่อสิบปีที่แล้วไง
ใช่
ไม่รู้สิสังคมอาจจะยังไม่ได้ aware แต่ก็ไม่ได้บอกว่าสิ่งนั้นถูกนะ
ใช่ใช่ใช่เราเราอาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับเขาแต่เรารู้สึกว่าเขาไม่ได้โดนไม่ควรจะโดนด่า
แต่ อืม ใช่มันมันมี layer เยอะแล้วรู้สึกว่ามันมี layer ของนั่นคือเวที stand up อ่ะ
อืม
เขาก็ก็ควรจะแยกแยะหรือบางทีทีว่ามันเป็น performance หรือเปล่า
อืมอืม
เออเพราะว่าอย่างฝรั่งอ่ะถ้าดูสตีฟไอจิมมี่คาร์หรืออะไรเงี้ยโอ้
อ่า
โหพูดเรื่อง pedophile พูดเรื่อง brutal พูดเรื่องผิดศีลธรรม
brutal นะ
incest
อ่า
หรือว่าแบบ nine eleven อะไรอย่างงี้เลยนะคือแบบโห
อืม
ถ้าพูดข้างนอกมึงตายแต่
อืม
เหมือนเขาเขาเจอเขาเนาะมันมันแยกแยะได้ว่าบนเวทีนะไม่ว่าจะพูดอะไรไม่ได้บอกว่าจะถูกให้อภัยทั้งหมดแต่มีแนวค่อนข้างจะเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์
อ่ะ
ถ้ามึงพูดแล้วฮาจริง
อืม
ถือว่าโอเค
เหมือนตัวโชว์ล่าสุดของเดฟชาเปลอ่ะ
อ๋อ
อันนั้นโคตรดีเลยคือแนะนำนะครับใครยังไม่ได้ดูอยากให้ดูคือรู้สึกว่าแบบเขาเขาไต่เส้นดีอ่ะ
อืม
แล้วแล้วมันมีจุดหนึ่งป่ะวะที่เขาบอกว่ามีคนมาว่าเขาใน Twitter หรืออะไรเงี้ยหรือมาว่าเขาต่อหน้าแล้วเขาก็บอกว่าสิ่งที่คุณว่ามันคือแบบมันคืองานผมมันไม่ใช่ตัวผม
อืม อืม ใช่
เออก็เลยแบบอ๋อเฮ้ย stand-up comedy มันเป็นแบบมันเป็น just performance เว้ยเออมันไม่ใช่ตัวเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่เขาเหมือนมันเปิดสวิตช์อะเปิดสวิตช์มาอยู่ตรงนั้นเราต้องเป็นอย่างนี้เพื่อจะทำหน้าที่ในตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วเขาก็พูดเรื่อง แอล จี บี ที เรื่องอะไรได้แบบเสรีอะ
จริง
เสรีหรือถ้าเขาไม่ พี ซี เขาก็จะบอกว่าเอ้ยอันนี้กูไม่ พี ซี นะกู aware นะแต่แบบ <laughs> กูเรื่องนี้มันตลกกูขอพูดหน่อยเถอะ
<laughs>
เออ
กูไปดูวันหนึ่งเว้ยของ Trevor Noah มั้งแล้วเขาบอกเขาเขาเล่าบนเวทีบอกว่าเขาเล่นเสร็จแล้วเขาก็ลงมาหลังเวทีแล้วปรากฏว่ามันมีแฟนคนหนึ่งเขาเข้ามาหาเขาเป็นคนตาบอด
อืม อืม
เขาก็แบบทักทายเอ้ยเป็นไงบ้าง how you doing นั่นนี่นั่นนี่คนนี้เขาก็บอกว่าเฮ้ยเทรเวอร์เนี่ยทำไมนายไม่เล่นโจ๊กของคนตาบอดบ้างอะแซวคนตาบอดเขาบอก
อืมอืม
เอ้าทำไมอ่ะคือเราเรา respect พวกนายไงเรา respect คนที่ตาบอดไงนายแบบนายลำบากนายแบบนายใช้ชีวิตได้แบบเฮ้ยไม่ไม่ไม่เทรเวอร์ผมอยากเป็นโจ๊กบ้าง
อืม เออ
ก็ <laughs> แบบเออว่ะไอเชี่ยเจ๋งว่ะ
<chuckles> เออ เจ๋งว่ะ เหมือนแบบถ้าแก treat เราว่าเป็นปกติจริงๆ respect เหมือนเหมือนทุกคนจริงๆอ่ะ
เออ
ก็ควรจะ make fun ได้
ใช่ใช่แล้วก็จบมุกนั้นด้วยการกู
ใช่ไหม
make fun of blind people หนึ่งรอบหนึ่งหนึ่งจึ๊ก <laughs> โคตรเก่ง
<laughs> โคตรดี โคตรดี ทำไมนะ ทำไมบ้านบ้านเราถึง ถึงยังไม่วัฒนธรรมสายนี้ถึงยังไม่ไม่กว้างขวางพอและได้รับการยอมรับพอไม่รู้
กูว่ามันเหมือนที่ที่ที่มึงเคยพูดว่าบ้านแบบคนไทยอ่ะ take it personal เก่งเว้ยเออจุดหนึ่งมันแบบว่าเฮ้ยคุณแบบว่าเราเปล่าอะไรเงี้ย
อืม เออ ใช่ แล้วเก็บมาคิดไม่ได้ไม่ได้แยกแยะว่าเฮ้ยนั่นคือ performance เขานะ ตัวจริงเขาแบบนี้แต่แบบ
เออ
อุ๊ย รู้สึก offend ไปแล้วอ่ะ โกยเข้าตัวไปแล้วอ่ะ
เออ แวนธิติพงษ์มีโดนไหม
แวนธิติพงษ์มีมีเล็กๆเรียกว่าจากร้อยอ่ะ
อ่ะอ่ะ
มีกระแสลบประมาณ หนึ่งจุดห้า เล็กๆอ่ะ
อืมอืมอืม
ก็จะมีแนวแบบ ก็ทำไมล่ะ คนรวยเขาก็นี่เขาบางหลายๆคนเขาก็ไฟมานะ
อ่า
หลายๆนี่ไปพูดอย่างนี้มันก็เป็นการว่ากันไป
เออ
คือก็นั่นแหละ มันเป็น comedy
อ่า
สองคือ เรารู้สึกว่าในนั้นน่ะ เราไม่ได้ offend แบบด่ากราด
อ่าเออ
แบบไม่รู้อะไรเลยไอ้พวกคนรวยทั้งหลายมึงก็แค่กลับเกิดมาถูกมดลูกแล้วก็นู่นนั่นนี่เราไม่เราไม่ได้จะด่ากราดขนาดนั้น
อืมอืม
แล้วก็ขณะเดียวกันก็มีหลายคนคนส่วนมากอะเข้าใจอยู่แล้ว
อ่า
มีคนโดยส่วนน้อยแหละที่เป็นสาวกของใครสักคนหนึ่ง
อ่า
หรือชอบอะไรบางอย่างแล้วรู้สึกว่าไม่ใช่อะไม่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 เทคไม่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
แต่ขณะเดียวกันก็มีคนรวยหลายคนก็บอก ก็ก็ตลกดีก็จริงนี่
<laughs> ผมผมก็อยากพูดอย่างนี้เหมือนกันเนี่ย
เออใช่ใช่ก็จริงนี่ก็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  aware อย่างนี้มาตลอดวันก่อนเพิ่งไปถ่ายโฆษณาสินค้ายี่ห้อหนึ่งของกับคุณวูดดี้
<laughs> อ่า
คุณวูดดี้ก็มาทักอยู่ดีนั่งยั่งอยู่ดีก็มาทักแวนธิติพงษ์ใช่ไหม
เฮ้ย
เราฮะพี่รู้จักได้เหรอใช่รู้จักเนี่ยส่งกันในกลุ่มเพื่อนในไลน์เนี่ยชอบมากเลยแล้วเพื่อนๆที่เป็นไฮโซคนรวยที่เป็นเจ้าของกิจการที่เราพูดไปชื่อไปก็รู้ว่าคืออะไรก็รู้จักกันหมดอ่ะเขาก็บอกว่าเชี่ยดีมากเลยใช่มันคือชีวิตเขาเลยมันเป็นอย่างนี้
อืม อ่า
แล้วมันก็ตลกอ่ะมันก็ตลกอ่ะเออเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ส่วนหนึ่งก็เมก็ก็มันเป็น
อืมอืม
comedy แต่อีกส่วนหนึ่งก็เขียนจากเรื่องจริงนะ
อืม
รู้สึกว่าในนั้นอ่ะเรา เราก็พูดเรื่องจริงหมดอะ
อืมอืมมันคือเรียกว่ามันมี pattern แบบนี้จริงๆ
อืม
เออแล้วเราก็แค่เอามาแบบ make fun มันสนุกกันกับมันอะไรเงี้ยนะ
ใช่แล้วเราก็ไม่ได้ เหมารวมไปเสียทั้งหมดหรือขนาดเดียวกันเอาจริงๆ พวกสิ่งที่คุณแวนพูดหรืออะไรเงี้ย
อืม
หลายๆอย่างเราก็ฟังพอดแคสต์แบบแบบเขานะ
อ่าอ่า
แล้วก็ แล้วก็เห็นด้วยกับความคิดบางอย่างใน adapt กับในสถานการณ์อ่ะสมมติ resilience อย่างเงี้ยเอ้ยเราเข้าใจว่าเขาพูดหมายถึงบริบทนี้กับคนชนชั้นนี้
อืม อ่า
ในสถานการณ์แบบนี้เข้าใจว่าหมายถึงอะไรแต่ว่า
อ่า
<laughs> มันหมั่นเคี้ยว มันอยากแซวเหมือนที่พูดไปใน
<laughs>
Another Year Old เราควรจะแซวตัวเองได้
อ่า
แซวเรื่องที่ตัวเราอินได้
อ่า
เออไม่ใช่ว่าแบบ
สักหน่อยวะงี้
ไม่ใช่ว่าแบบศักดิ์สิทธิ์แตะต้องไม่ได้อะมันหมั่นเคี้ยวตัวเองได้
อ่าอ่าแปลว่าส่วนหนึ่งของแวนธิติพงษ์อ่ะก็มาจากตัวตัวเองเนี่ยแหละ
เออ ใช่
ใช่ไหม
เราก็ชอบฟังพอดแคสต์อย่างนี้เราก็ PowerPoint อย่างนี้เหมือนกันหรือว่า adapt แนวคิดบางอย่างที่ฟังมาแล้วก็อุ๊ยมันก็ดูดีกับชีวิตเรานะ
อืม
อินอย่างนั้นเหมือนกัน
อ่า
ในบางจังหวะของชีวิตแต่อีกอีกบางจังหวะของชีวิตก็หมั่นเคี้ยวตัวเองเหมือนกัน ก็เลยขอล้อซะหน่อย
อ่า อ่าอ่า
เออไม่ใช่ว่าเราแอนตี้ไม่ได้เห็นด้วยอะไรเลยอย่างนั้นเว้ย
อืม
สังเกตได้ว่าไอ้พวกคำศัพท์หรืออะไรๆอ่ะ โหเรา research มาจริงๆนะ
อืม
ว่าเขาต้องพูดถึงอันนี้ เราต้องอันนี้ไม่ใช่ว่าแบบตั้งป้อมด่าแบบดื้อๆอ่ะ
เชี่ย อ่า buzzword นี่ก็คือเรียกว่า buzzword จริงๆอ่า
มาด้วยก็ว่าบัสสดจริงๆทำทำ ทำกันบ้านมาจริงๆ
อืม
คนเลยเออคนส่วนหนึ่งเลยรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมึง แซวหรือมึงกวนตีนได้ดูแบบ เหมือนจังวะ
อ่า
ทำไมเขาเชื่อในตัวตนแวนที่ติพงษ์เพราะเราทำกันบ้านมาจริงๆ
อ่า
เพราะเราก็อินกับสิ่งนั้นจริงๆเออเราไม่ได้สาดเสียเทเสีย
อ่า ทำนานไหมงานตัวเนี้ย
เขียนบทจริงๆสองชั่วโมง
อ่าฮะ
เหมือนที่บอกไป
ถ่าย
ถ่ายสามชั่วโมง
ไอสัตว์
มาถึงนี่เลยมีอยู่สาม คุณแวนนักแสดงหนึ่งถ่ายหนึ่ง เรากำกับแล้วก็มีอัดเสียงหนึ่งสี่คน
<laughs> จบ
จบเล็กกว่าหนังนักศึกษาอีกไฟก็มีสองดวงติดไมค์กันเอง
ห้องห้องประชุมออฟฟิศข้างล่าง
แล้ว ใช่ไม่มี slate ก่อนทุก take ไอ้นัทต้องตบมือ <laughs> เป็น slate เองอ่ะ
<laughs>
โคตร struggle
โคตรดี
โคตร struggle จบปุ๊บแยกย้าย ตัดต่ออีกสองชั่วโมง
เออ อืม
จบ on
อืมไอเชี่ยโคตรเร็ว
เออเลยเห็น format ว่าเอ้ย ทำโปรเจกต์อย่างนี้ได้นี่หว่าทำไวๆทำสนุกสนุก
อืม
ทำไม่คิดอะไรมาก
อืม เห็นแบบ แวนเริ่มออกไปสัมภาษณ์ที่อื่นแล้วก็ในฐานะคุณเอ้ยไม่ใช่แวนสินัท
นัด
เออ
นั่นไงคุณสับคนสับสน
เฮ้ย ผมโดนผมโดน Inception
นัดมันถูกแวนกลืนกินไปแล้ว
เออไปเห็นไปสัมภาษณ์นิตยสารแล้วแบบเป็นคุณแวนแล้วอะ กูว่าอีกสักพักน่าจะมี format นี้ตามตามมานะ
เออดีนะมันมันพาตัวละครออกไปไกลกว่าบริบทเรียกว่าสั่งคัดแต่ไม่จบอะ
อ่า
เหมือนมัน carry บทนี้ต่อไปเรื่อยๆซึ่งซึ่งตลกนะและไอ้นัทมันก็เหมือนบอกมันก็มีความเหี้ยของมันอะมันก็ตอบแบบแวนได้โดยที่เราไม่ต้องเขียนบทให้มันอะ
ไปไอ้อ่านบทสัมภาษณ์ว่าเออมึงก็ใช้ได้เว้ยสนุกเว้ย
มึงเลวมึง เวลาว่างทำอะไรมึงขับเฮลิคอปเตอร์อ่ะ
โคตรดี
<laughs> ชอบกินอะไรอ๋อชอบกินบะหมี่ข้างทางเพราะต้อง keep look ว่าติดดิน <laughs> โอ้โห
<laughs> ไม่มีบทเป็นเอง
ไปนัดเป็นคนชั่วแล้วเห็นบอกว่าได้เหมือนนักศึกษาติดต่อให้ไปพูดด้วยนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแอสแวนทิติพงศ์
จริงเหรอ ไอ ไอเชี่ยเจ๋งอันนี้เจ๋ง
<laughs> ตลกนึกถึงตลกฝรั่งอันหนึ่งน่าจะเป็นยุคแปดสิบหรือเก้าสิบนะเขาเรียกชื่อว่า แอนดี้คอฟแมน
อ่าฮะ
เป็นตลกสายพี่คุณปราบดาหยุ่นเคยเขียนถึงเป็นตลกสายเด็ดเดทอย่างเงี้ยแล้ว คล้ายๆกันคือ บทบาทบนเวทีแล้วพอลงออกจากนอกเวทีอ่ะเสือกไม่จบ
เขายังคีปต่อ
เสือก keep ต่อแล้วก็บ้าบอต่อแล้วก็หน้าเดทต่อ
ไอเชี่ย
คือ เป็นคนคาดเดาไม่ได้เคย จบจากเวทีอันหนึ่งแล้วแบบ keep character นั้นต่อแล้วชวนคนจากนิวยอร์กนั่งเรือข้ามฟากไปฝั่งสเตตันไอแลนด์อีกเรียกว่าอีกเกาะหนึ่งอ่ะแล้วก็เลี้ยงพิซซ่ากันในนั้นอะไรคนดูแม่งก็แบบเหมือนตามไปต่อ
อ่า อ่า ไอเชี่ย
แบบเอ้ยเจ๋งอ่ะจนกระทั่งมีวันที่เขาตายอ่ะ
อืม
คนยังไม่เชื่อเลยว่าเขาตายจริง คนนึกว่าอำอยู่เพราะไอเนี่ยมันชอบอำมันชอบอำคน
อืม เชี่ย
ก็เลยเออว่ะเจ๋งว่ะแอนดี้คอฟแมนครับลองไปหาดู
งานเขาก็น่าจะยังดูได้ใน YouTube เนอะน่าจะมี
มีอยู่แล้วก็เอ่อฮอลลีวูดเคยมารีเมคเป็นหนัง Man on the Moon มั้งเอ่อ
อ๋อจิมแคร์รี
Man on the จิมแคร์รีเล่น
อ๋อเอ้ยเคยเห็น Man on the Moon
นั่นแหละนั่นแหละนั่นคือแอนดี้คอฟแมน
เพิ่งรู้ว่าเป็นหนัง biography
ใช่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 
อ่าเออน่าสนใจ
อืมอืม
อืมแล้วถ้างั้นอยากรู้ว่าเมื่อกี้มีตอนสองมาแล้วเนาะอยากรู้ว่ากะว่ามี plan สำหรับโปรเจกต์เนี้ย อีกยาวไหม
ตั้ง character ไว้ตอนนี้สิบสองตัวละ
โอ้เยอะสัตว์
เยอะเยอะมาจากเรื่องคันๆในชีวิตทั้งนั้น ที่ไม่อยากพูดเองแล้วก็เขียนบทและใส่ปากนักแสดง
ใส่ปากคนอื่น
<laughs> ใช่แล้วก็มี cast cast นักแสดงไว้แล้วส่วนมากก็จะหาจากที่เคยมาถ่ายโฆษณาแหละ
อืม
แล้วเราเห็นเห็นว่าอุ๊ยแววเขาดีว่ะ
อืม
แต่ด้วยความโฆษณาเขาก็ต้องมาเล่นบทอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
แต่แบบเอ้ยคุณป้าคนนึงจริงๆเขาอาจจะอยากเล่นบทหยาบคายหรือบทเป็นคนเลวก็ได้อะ
อ่า
แต่ในนั้นเขาต้องเป็นแม่ที่แสนดีอะไรเงี้ย
อ่า
อ่าเราทำงานกับนักแสดงมาเยอะในงานโฆษณาก็เลยพอจะ รู้แล้วก็มี connection ว่าเอ้ยเอาใครมาเล่นดี
เราเห็นพอเห็น potential คนน่ะใช่ไหม
ใช่ใช่เห็น
ว่าเขาสามารถแบบหน้าตาอย่างนี้ได้
หน้าตาได้มีความเลวคล้ายๆนัด <laughs> ได้มาเลยครับมาเลย Good Human คือแหล่งรวมคนเลว
เฮ้ยเฮ้ยคุณยอมรับออกมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้คนดีครับคนดี
เฮ้ย
Good Human เป็นรายการดีๆส่งเสริมทัศนคติเชิงบวกเพื่อสร้างระบบนิเวศทางความคิดที่ดี
<laughs> โอเคจบ แค่นี้แหละ
ครับแล้วขอฝากติดตามดูด้วยครับ
Salmon Podcast มันสดอร่อย